พี่น้อง เบิ่งโอป้า เบิ่งโอป้าสิเอาอัน หาแนวกินแลงให้พี่น้องกิน
มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้กินแลง ข้อยสิพาไปหาแนวกินแลงเฮามื้อนี้นะ
เบิ่งโอป้าข่อยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
อุ้ย <laughs> มันก็สวบแฮงแท้ อ๋อ พี่น้อง คัดใส่ได้เลยเด้นี่ มันก็บ่โดดคือแต่ปลาค่อปะ
ล่อมันขึ้นมา นั่นอ้าปาก
เออ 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 มันบ่ยอมขึ้นมาไหม
เอาลงให้มันติดน้ำ
ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา เอ้ย มาแล้ว
เอา ใครจะได้ ใครจะได้ ใครจะได้
เก่งงูมา
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
มาแล้ว มาแล้ว
อ๋อ ตัวใหญ่แล้วน่ะ ตัวนั้นน่ะ
อ๋อ ตัวใหญ่ ตกใจเลยเมื่อกี้
เอาอีก
เขียว อย่าสวบมือฉันสิ
ครับ ตัวกลางๆ อ่ะ อ้าปากสวออยู่นะ
โอ้ย ตัวน้อยๆ นี่คือแห้งดีแล้ววะ อ๋อ นี่ ตัวน้อยๆ มันเกือบมันโดดลงไปในปากตัวใหญ่ๆ เห็นไหม โอ้โห ปลาคือบักสูงวะ หมดแล้ว
ข้างหลัง ข้างหลังอ่ะ
อ๋อ นี่
อันไหน เดี๋ยวนะ
วันนี้มาทำบุญให้อาหารปลา แล้วก็เอามันไปเป็นอาหารเรา ว้า ว้า ตัวมันตัวใหญ่ๆ ไปใส่เบิด กึบ เกือบโดนสวบมือแล้ว โอ้ นี่ตัวนี้ปลาไก่นี่ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ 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 เร็วๆ งึบ ไม่ แต่ตัวนั้นตัวใหญ่จริง ไปไหนไม่รู้
เอาอีก
อุ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่ สูงกว่านี้อีก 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 เก่งมาก ตัวใหญ่ไหนอุ้ยนี่ก็ใหญ่นี่ก็ใหญ่ ต้องเก่งกว่านี้ต้องขยันกว่านี้ต้องอดทนกว่านี้สูงกว่านี้ มาแล้วปลาตัวนี้ตัวใหญ่นี่ตัวนี้ตัวใหญ่สูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีก สูงขึ้นอีกสูงอีกสูงอีกโอ้ ตัวใหญ่ซะเปล่า
แต่โง่
อุ้ย มาขึ้นมาอีกขึ้นโอ้ตัวเล็กๆนี่มันเก่งว่ะ โอ้ย
ว้าย
เหี้ยน่ากลัววะ สวมกับเลย อ่ะ เออเออ เออ โอ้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 
อย่าแย่งกัน
พอแล้ว